นี่พี่เบิ้มมาแล้วเบิ้มของเรา พี่โตโตเบิ้มเบิ้มเลย โอเคนะผมอยู่กับผมเลขคือวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆลงดัน 750 นะครับผมจริงๆก็สอนไปแล้วแหละแต่นั้นเป็นสอนฟาร์มไงอันนี้เรามาสอนลงดันนะครับผมสำหรับเพื่อนที่เลเวลนะครับผม 750 ถึงเลเวล 949 นะครับ ก็นะครับผมเพื่อนๆคงจะได้ ultimate กันมาเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมีคลิปสอนทำ ultimate ไว้นะครับผม อาจจะมาหลังคลิปนี้ก็นะฮะ แต่ว่า ultimate ก็ยังสามารถทำแบบเดิมได้นะผม มีการยืนยันจากคนดูแล้วนะผมมีคนดูที่ไปทำ ultimate ในช่วงที่อัปเดต 4.5 นะ ก็ได้นะครับผม แต่สำหรับใครที่ลงไม่ได้ก็อาจจะเป็นบั๊กของเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟนั้นๆนะครับ ก็ยังมีบั๊กอยู่นะเพื่อนๆ ต้องรอการแบบว่า regenerate ของ dev นะครับผมของเกมนี้นะ ไป แล้วก็ไป ลงดันกันเลย จุดสังเกตนะครับผมก็จะเป็น ตึกสีแดงเหมือนกันนะครับผม หรือจะให้เพื่อนๆวาร์ปไปตรงนี้ก็ได้ มันก็จะไปโผล่ที่ หลุมออมิทิกเลยนะครับผม หลุมออมิทิกคลาสสิก แล้วเพื่อนๆก็สามารถบินไปตรงนู้นได้เลย แต่อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าเกิดตรงนี้แล้วแบบว่า อยากจะบินไปนะครับผมเร็วๆก็ นี่ครับจุดสังเกตตึกแดงนะฮะ แล้วก็บินไปเลย หรือว่าใครที่มองเห็นได้ไกลๆก็ให้สังเกตไอ้นี่นะผมจานดาวเทียมนี้เลย แต่ถ้าใครเล่นในมือถืออาจจะแบบว่ามองได้ไม่ไกลนะครับผม ก็ให้วาร์ปมาดีกว่า วาร์ปมาตรงจุด นะครับ ก็จะอยู่ติดกับดันนี้เลยนะ ดัน 25 โอเค มันจะอยู่ติดๆกันเลยนะครับผม ส่วนดันนี้ตัวที่ผมแนะนำให้ลงก็คือ Ultimate Group อะนะ แต่ใครมีตัวที่ทำได้เร็วกว่าก็ได้นะผม แต่ว่าดันนี้มันบั๊กได้นี่ไงครับ มันเลยง่าย ซึ่งผมก็ฟาร์มดันนี้จนเลเวลตันอะนะ ก็ให้เพื่อนๆแปลงร่างเป็น Ultimate Group เลยนะครับผม ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ แต่ถ้าสำหรับใครที่เล่นในมือถือก็อาจจะต้องใช้ตัวอื่นนะครับ เพราะว่า skill C เนี่ยมัน ในมือถือมันใช้ยากนะเพื่อนๆ แต่จริงๆก็ให้เพื่อนๆนะครับผมทำมุมตรงตัว skill C อ่ะ ทำมุมให้มันมาโดนตรง ตัวแบบว่าตัวมอนนะครับเนี่ย ก็สามารถ กดให้โดนได้เหมือนกันนะครับผม เพราะเวลาเพื่อนๆกดตัว C ใช่ไหมมันถ้าหน้าจอของเพื่อนๆมันไปอยู่มุมไหน มันก็จะไปกดแบบไปตรงมุมนั้นใช่ไหมล่ะ มันก็เลยยากนะผมในการใช้ Ultimate Group ใช้ skill Ultimate Group ในโทรศัพท์นะครับผม แต่ว่าผมก็แนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ตัวอื่นได้เร็วกว่าดีกว่าก็ใช้ได้เลยนะครับผม อันนี้ผมก็มาแนะนำสไตล์ผม นะครับ นี่ก็ wave 4แล้วจบ wave นี้ก็บอสไฮบริดแล้วใช่ไหม น่าใช่นะครับ นี่พี่เบิ้มมาแล้วเบิ้มของเรา พี่โตโตเบิ้มเบิ้มเลย ตัวใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆไฮบริดตัวเนี้ย ผมจำได้ว่าในการ์ตูนมันสูงกว่าเบนไม่มากไม่ใช่เหรอ อันนี้ถ้าเปรียบเทียบจริงๆนี่เบนนี่เข้าแบบว่า เล็กกว่าข้อเท้าอีกนะผม ตัวเลยเท้ามาหน่อยหนึ่งเองนะ นะครับ มานี่ก็ฟาร์มง่ายๆเลย ไม่ต้องเสี่ยงโดน damage นะครับผม แล้วก็ไม่ต้องไอ้นี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องคอยบินหลบบินหนีอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ใช้ skill รัวๆไปเลย นะครับผม แล้วก็บอสตัวนี้ก็ยังตายได้แบบว่า skill เราก็ยังใช้ได้ทันนะครับผมเอาใจเย็น โดยที่แบบว่าออมิทิกยังไม่หมดเวลาก่อน นี่นะครับผม โอเค ดันนี้นะผมก็จะได้เงินมาประมาณ 35,000 นะครับเพื่อนๆ ใช่แล้วนะครับผม ดันนี้ได้มา 35,000 ถ้าแบบว่าผมมี game pass นะก็อาจจะคูณ 2 ก็ใครที่เป็นเล่นแบบว่าไม่มี game pass ก็ให้หาร 2 นะครับ จาก 35,000 ก็อาจจะเหลือแค่ 17,500 นะครับ ประมาณนั้น ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ใช่นะครับผม 17,500 สำหรับคนที่ไม่มี game pass ผมมี game pass มันอาจจะคูณ 2 ไปนะครับผม แล้วก็พอให้เพื่อนๆนะครับ ฟาร์มดันนี้จนเลเวลตันเลยก็ได้นะเพื่อนๆ หรือว่าจะไปฟาร์ม หรือว่าเลเวล 950 ก็ไปฟาร์มดัน 950 เลยนะครับผม จริงผมก็ว่าอันนั้นคุ้มกว่านะ เพราะว่าอะไรนั่นเหรอ เพราะว่ามัน drop ดาบหุ่นยนต์ยังไงล่ะ นี่นะผม นี่ผมก็มีอันนึงเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ ซึ่งมันก็ drop ในดันนั้นเลยนะ ดัน 950 โอเคนะครับผม คลิปนี้มีประมาณเท่านี้ก็ผมก็ขอฝากช่องนะครับผม เป็นช่องที่ผมทำกับเพื่อนนะครับผม เป็นการเล่น map อื่นๆใน Roblox นะครับ ที่ไม่ใช่ Ben10 หรือว่า map ฟาร์มเวลนะ ก็ ช่องนั้นนะผมก็อาจจะมีกิจกรรมสำหรับเล่นเกมกับเพื่อนๆ คลิปวิดีโอก็ไปลงอาจจะไปลงในช่องนั้นที่เป็นเกมอื่นๆนะครับ ที่แบบอาจจะมีการแข่งขันหรือว่าชิง Robux กันอะไรนะครับผมในอนาคตนะ ก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับจ้าไปแล้วจ้า ก็เยอะมาก